นึกถึงท่านนะ นึกไม่ออกก็ลืมตาดูนะขอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปแถวบ้านเรานะ ที่ทำงานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ หลวงตาอ้อยในหลวงนะรัชกาลที่เก้า พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาครุฑยักษ์นาคคนดันลับแลพระศกกุมพันพ้องบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีสวดพร้อมกับเรานะฮะ
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ ม ณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ ม ณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ ม ณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ ม ณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโจชาวเมืองน่านและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ พุทธา
สัพเพสังฆา ภา ลา ปัตตาปัจเจกานันจะยังภาลัง อา รัง หันตานันจะเตเช นะ รักขังปันธามิ
สัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาล ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รัหันตานันจะเตเช นะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาล ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รัหันตานันจะเตเช นะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
คำอธิษฐานแผ่บุญ ข้าพเจ้า บอกชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยกเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขอน้อมอาราธนา บารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และในอนาคต โดยที่สุด บารมีรวม หลวงปู่ทวด และหลวงปู่ดู่ ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงเทวโลก ยี่สิบหก ภูมิ อันประกอบด้วย เทวโลก หก ชั้น พรหมโลก ยี่สิบ ชั้น ที่สถิตทั่วฟ้ามหาสมุทร ในหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และในอนาคต พระอินทร์เจ้าฟ้า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระยายมราช พร้อมด้วยบริวารทั้งหมดทั้งสิ้น พระสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ ดวงวิญญาณแห่งวีรบุรุษ วีรสตรี ที่คอยปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหู เจ้ากรุงพาลี โอปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พญานาค พร้อมบริวาร คนธรรพ์ ชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยอธิษฐานไว้ ขอเทพเทวาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้เอ่ยนาม และมิได้เอ่ยนาม ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏสงสาร สามสิบเอ็ดภูมิ ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ทั้งในอดีต ปัจจุบัน โดยถ้วนทั่วทุกตัวตน ทุกคน ทุกท่าน เทอญ ตั้งใจน้อมนำบุญและแผ่ออกไป คำอธิษฐานรวมบุญ ข้าพเจ้าบอกชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยกเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่ ขอได้โปรดรวมกำลังบุญบารมีสิบทัศ อันได้แก่ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ของข้าพเจ้า เพื่อนำมาใช้เป็นกำลัง ให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง สิ่งอันใดที่ติดขัด ขอให้คล่องตัว สิ่งอันใดที่คล่องตัวอยู่แล้ว ขอให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่า ความอดอยาก ความลำบาก ความยากจน ความไม่มี และการรอคอย จงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้ ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด และโดยเฉพาะขณะนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่อง อธิษฐาน ระบุเรื่องที่ต้องการให้สำเร็จหรือผ่านพ้นไปโดยเร็ว เสร็จแล้ว สำรวมจิตสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วสวดบทสัพเพ เพื่อเพิ่มบุญบารมี เร่งสิ่งที่ปรารถนาให้บังเกิดผลโดยเร็ว สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส